โอ้ โอ้ ถนนอิหยังเป็นแนวนี้วะ โอ้ตายตาย
มันอยู่นี่อันนี้ยังกลมๆยิ่งอยู่นี่อยู่บ่เปิดเมื่อคืน เออเมื่อคืนมาเปิด ต้นเมาแล้วผู้สิทธิ์ สมควร
ควรบ่ควรก็แล้วแต่ฟืน
มันบ่ติดอีหลีครับ
กาแฟนะครับแก้วพันหาครับ
มาหาว่าอ้ายกินน้องก็
เอ้ย หีบ่ได้หอมเพื่อกาแฟเด้อ
เออ
เอ้ยโฆษณาขายกาแฟให้ปานเนี่ยก่อน
ตดออกซะเนาะ
กินเหล้ากินอยู่ไสกับเมาครับมาตรฐานเหล้ามีอย่างเดียวครับ
อ๋อ
เพิ่นบอกว่า เหล้านี่ กินแล้วบ่ฮู้บ่ฮ้องมันเสียแป้นผู้คนขายว่าซั่น
ขาดขาดขาด โอ้ โอ้ ถนนอิหยังเป็นแนวนี้วะ ตายตาย ถนนขาดครับท่านผู้ชม เฮ้อ ไปจังไดล่ะบัดนี้ โอ้ถนนขาดครับ นี่คือแล่นลงน้ำจังซั่นเนาะบัดนี้ ตาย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  กลับรถครับคุณผู้ชมกลับรถ <laughs> โอ้โหสุดยอดครับ กลับรถครับ อืม บ้าเปล่าเนี่ย ว้าย ทั้งพุ่น
ไหนโดมกลางไหนเนี่ย
ทั้งพุ่นเขาเจ้าจองแล้ว
เขาจองหมดแล้วเอาคนหลายบ่
มันมีไปยิงสี่หาคนทั้งพุ่น
เออไปทางคุณละ
โอ้ย เขาสีอันนี้ เขาสีย่านเฮาเขาสีย่านเฮา
เฮ้ยชวนเขากินเหล้าได้มั้ยเนาะ
โอ้ยที่ตนเขาแน่
ไอ้ถอยก่อนมาดิไอ้ สิได้ดึงดัก หรือจอดก่อนไอ้จอดก่อนซะต้องค่อยว่ากันเนาะ
ฮะ บ่บ่
ขึ้นยุบอีกแล้ว
<laughs>
ไปมั้ย
มันเบียงบ่พ่อมันยุบพร้อมก็ดีไปจาก
หาเนี่ยมาห้องเนี่ยจานดม
เดี๋ยวอวยหัว
ฮะ
หาเนี่ยห้อง
มันหัวมันปักลงมาแล้วมันก็เลย
ห้องไหนล่ะ ไปทางไหน
แล้วบ่หันหัวมันปักลงมันก็เลย น้ำหนักไปหลายเนี่ยรถมันหนักกว่า ของมันหลายคนเลย
พุ่นละพุ่นละคือ
ที่ฝนมาเพิ่นเนี่ย
พุ่นคือแล้ว นี่มองนี่โล่ง
เขาลงแล้วเขาเอาจุดไหน
เอานี่แล้วเอาเดินนี่ทั้งหมดเลยนี่
เอาตัวตัวบนในกลางมาเต็นเนาะ
พุ่นไปกลางพุ่นก็มันมันในเรือพวดไปตั้งงู
มองนี่ว่าได้บ่
ไปตั้งงูเกี่ยวพวดทั้งหมด
ได้บ่
ฮะ
มองนี่บ่ได้บ่ ใช่มองนี้เลยเนาะเขากิน
ได้เด้หนึ่งนี่เขาก็หมกเข้า
เอาบ่ เอาลายสุดท้ายแล้วบ่
วิวงาม
เอาลายสุดท้ายแล้วบ่
แม่น
เอาเลยจัดเลยนี่ละเดินนี่ละ
นี่ล่ะเดี๋ยวนี่มันจะกว้าง
ครับกับแก้มของเราวันนี้นี่ผักหยังแน่ครับ
ผักชีครับ
ผักซี
กับต้นหอม
โอ้ผักซีนี่ปลูกอยู่ซีป่ะครับนี่
แม่นครับผักชีบ่ของปลูกทั้งโคกเลยครับ
อันนี้
อันนี้หยังครับ
อันนี้คนมีค่าครับ
โอ้คนมีคาโอ้ผักซีโโอ้แก้วเลยครับแก้วเลย
มีหัวชีไข่พร้อม
เออนั่นล่ะแก้ว กินดอกเราขอน้ำกินกินก็พอ อืม น้องอิ่มอ้ายก็อิ่มดอก ใจเย็นครับไป
นอนทานเลย
กลางซอย
นอนกลางเรื่องไงนอนดูอยู่แบบ
เอ้า ว้ายมาสร้างว่า
เป็นอาจจะกลางไว้ซื้อดิ นอนในทับมาโหนอนหมดเลย
เอาละเอาซ้ำนี่แหละพอแล้ว
ของ จานดมตัวนี้ ไงกว่า
มาครับมาครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องทางบ้านสุขุสุขคนนะครับ
ครับ
พบกับ
ท้ายแล้วครับ
ช่อง แห่งไรเดอร์กับช่องปลาดมนะครับ
ครับผม
มื้อนี้ครับพี่น้องเขามาแคมปิ้งอยู่ผากิ่วลมนะครับมื้อนี้ครับบรรยากาศกำลังดีครับ มาสวนเสฮะ วันหยุดครับพี่น้องครับเดี๋ยวเลยได้มากันครับมื้อนี้ นัดอ้ายนัดซ้ายนัดหมู่นัดน้อง
ว่าเป็นแค่เปลี่ยนหมองกินเหล้าซื่อๆบ่ครับนี่
บัวบัวบัวครับบัวครับ ถัดเปี้ยงหมอนกินเหล้านี่กินเหล้ากินอยู่ใส่กับเมาครับมาตรฐานเหล้ามีอย่างเดียวครับ
อ๋อ
เพิ่นบอกว่า เรานี่ กินแล้วบ่ฮู้บ่ห้อง มันเสียแป้นผู้คนขายว่าซั่น
ของเขาอันนี้ของไผ่
ว่าว่าเมียนพระเอกหมอลำมันนี่
อันนี้ชุดชุดของครับเลยมั้ย
มาครับมาพี่น้องมาพี่
มาได้ได้ผู้ใดถอนมานี่
อันนี้เขาเตรียม
เอามาเปิดหน้ากล้องก่อนนี่ <laughs> พุละแก้วพุละแก้ว
มามานายมา
แผนกครัวหมูนะครับ
เดี๋ยวไปร้อยนึงค่อยเปลี่ยนน้ำมันกลับบ้านนะ เนี่ยเห็นว่าสามร้อย
มื้อนี้สิย่างหมูสู่กินเด้อ
น้ำมันสามร้อย
ทีมงานเรา
มันเพื่อนนั่นวะน้ำมันขึ้นแห้งดี
ร้อยน้ำเป้านั่น
เอาแม่นาย กินแล้วต้องอยู่นี่เด้
นัวๆเด้อ
เดี๋ยวสี่ร้อยหนีกันนะ
บ่ได้ได้บ่ได้
เสียงหน่อยนะ
พริกไทย แล้ว
แล้วก็กิน
รสดีใส่ยัง
รสดีใช้แล้วครับ
โอเค
ใช้เกลือใช้รสดีใช้หัวน้ำตาล น้ำตาลแค่อยู่หมดขึ้นอยู่ไง
เดี๋ยวว่าหันเอาอันเอาสไปซ์ใส่บ่มีน้ำตาลไหม
เติมน้ำเปล่าลงไปหน่อยนึง
แต่บ่ออมสิน
ชื่นใจครับป้า ใช่ไปทับเบอร์เขาอยู่
กินเลยกิน มาทานจะมามินิเพิ่นแหมโอ้ นั่นล่ะผู้เฒ่ามาสินั่งยังสิล่ะเก็บกระดูกกระเดี่ยวกระดูกหัวเข่ามันบ่ดี
อืมสายใจทำไม
อันนี้แก้วขมนะครับเด้อ
เอาเมียบ่
มันบ่หลาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ต้องเลี้ยว พยายามอยู่
นี่น้ำปลากับเกลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไล่ดอกไม่ยากดอก
ห่วย <laughs> ซ้ำนี่บ่ สะเทือนสะเทือนใส่หน่อยหรือว่านี่
เอาจังหน่อยบ่
ห่วยยอดเลยครับ แล้วมันทางมันดังพอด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  กี่ตามหลังมัน
เอาผมแบบไหนครับเอาแบบเดาเลยป่ะครับ ยังเดาเลย
ว่าแล้วมันคงสิอาจมาเนาะเบียดเนาะ ปีกปีกผีเสื้อได้ละ ไปออกันอยู่พุ่นบ่
ไอ้อยู่เลยไอ้ไอ้อยู่เลยแล้วว่าอยากกินเหล้าเสียงดังๆย้ายขึ้นไปกลางแคมป์ตรงผานางคอยอยู่หม่องใดผานางคอย
นี่ทำท่านกวามนี่คนเคยมานี่ คนเคยมาบ่นำทางจักเทียป่าบ่อยผ้าสัตว์ไปพุ่น
ห่วยลองเบิ่งเด้อ
นี่มองมองกลาง
สุดเขตแดนสยามพุ่นล่ะ
ลองไปเขาต้องไปมันสุดแล้วมาไหว
เออ อิหยังมันต้องเฮ็ดให้สุดเด้ครับนี่ดี
นั่นล่ะ
เอาคือสวย
เว้ยบ่ยากดอกมีแต่พี่น้องพนมไพรเขาบ่ด่าเขาดอกมื้อนี่
บ่ได้ว่าลงทางนี่สิคือไปไปสุด
ห่วย
มาเสียงดังได้
เอ้าอีหลีเด้ปกติผมสิออกออกง่ายๆบ่โชว์ตัวง่ายๆมันบ่ได้เด้ไม่เห็นตัวผมง่ายๆนี่
เออ
<laughs>
ไฟมันแห้งผดบ่เฮ้ย
นี่ตัวนี้คลิปครับผม
ไฟมันแห้งผดบ่เฮ้ยป๋า
โอ้ใครเจ้าขี่มาจักรยานมา
แม่นครับ
ไปสัมผัสนะ
ไปไปสามารถเบิ้ง
รู้อยู่
ไปยูทูบเบอร์ห้อง
จาน มันไปสักไล่คือเข้าเสีย
บักได้
ผมสังเกตว่ามีกลุ่มจักรยานนะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องๆดูหน่อย จักรยาน ไม่รู้ปั่นมาจากไหนนะครับ ปั่นนะมาแต่ใส่เนาะนี่เนาะ จักรยานปั่นมาใส่เลย ต้องไปถามน้องๆเขาเบิ่งกัน เต็มน้องๆเขาครับ เสียกับโบไซ สวัสดีครับ มาสัมผัสครับ มาพากันมาแต่ไสครับนี่ครับ
มันจะบนนุ่มไผ่
พนมไพร เอ้ากับบ้านเดียวกันตัวนี้
เอาเทบ้านเดียวกันครับ
โอ้ ปั่น
ปั่นมาก
ปั่นมาเมื่อเช้านี่บ่
แม่นครับปั่นปั่นมาเมื่อเช้านี่ครับ
โอ้
เย็บใหญ่ๆไป
เต็นท์ของน้องๆครับเข้ากล้องครับเข้ากล้อง เข้ากล้องครับโอ้โหสัมภาระมึงครับ นักปั่นน้องเล็กนะครับจากพนมไพร
เก็บไปดิเบิ้งเบิ้งจะเผาเรื่องเจ้ากันเอ้าไม่ถือว่าถือ
ผากิ่วลมของเรา
เก็บเก็บไว้สองตัวนี้ไว้เล่นแหมสมมติว่ากูว่ามีจับมือถือเนาะเปิดตัวนี้กูไงก็มึงกูกันกินตัวล้าง
เดี๋ยวเบิ้งไปไกลๆนั่นมัน
เก็บสองใบ
มันกังหันลมนะครับ ทุ่งกังหันลม
เดี๋ยวมึงนี่ขึ้น
กูอีกกับเก้า
เออเอากูรู้แล้วกูเล่นเป็นแล้ว
สุดยอดครับสุดยอด
ก็เก็บสองใบไปเลย
กูเจ้าก็
คันว่าได้ขาคันว่าได้ขา
แล้วก็มา ผากิ่วลม
คนนี้ก็จับได้
เขาสิไปเก็บไผ่ใหญ่ไปเบิ่งไผ่ไทยแล้วแต่ขันยาเป็นกระเป๋าขาวก่อนครับ
แจ๋วเลยครับแจ๋วเลย <laughs> ตดออกซะเนาะ โอ้ย ในระบบเป่าปากครับ
มันอยู่นี่ไอ้ยังกลมๆยังอยู่นี่อยู่มาเปิดเมื่อคืน
ผู้หนึ่งบอกว่าเปิดจนพระมาแบ่งเหมือน
เออเมื่อคืนมาเปิดต้นเมาแล้วผู้สิทธิ์ สมควร
ผู้เปิดผู้ที่เป็นคนไปเสียบ
ควรบ่ควรก็แล้วแต่ฟืน
โอ้ยเสียบยังไงครับ มันมาติดนี่เลยครับมันติดมันปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับแล้ว
เอานี่ครับ
เอา
อะไรนะลม
ย้อนว่าข่อยปิดไฟแล้วข่อยเลยไปเจ็ดทางพูน
มาม่าเหรอ
มามา
มีแต่ผู้หญิง
จัดไปจัดไป
ต้ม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 
ลมลมลมเลยลมเลย
กาแฟนะครับแก้วพันหาครับ
ไปเก็บตอนไหนไปเก็บสองสามโมงคุณบอก สองสามโมง ก็หาว่าไอ้กินน้องก็
เอ้ย หีบ่ได้หอมเพื่อกาแฟเด้อ
เออ
กะลีไปสี่ห้าแต่พันหา
เอ้ย เอ้ยโฆษณาขายกาแฟให้ปานเนี่ยก่อน
อ่ะพี่ก้องครับ
ครับผมครับผมณตอนนี้นะครับก็ได้เวลาเจ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับ
อ๋อครับผม
กับเพจป่าดมนะครับมื้อนี้อ่าเป็นความทรงจำที่ดีนะครับอยู่ณผากิ่วลมนะครับบรรยากาศดีครับทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ครับผม อ่า
ดีเบิดครับ
ครับผม
พี่น้องครับเพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ตั้งตั้งตั้งแต่คืนเนาะที่เขาก็เดินทางมาอีกอ่าจาก
ครับผม
พนมไพรนะครับต้นทาง
อ่า
พนมไพรยโสมหอดผากิ่วลมนะครับอยู่วัดผาน้ำทิพย์นะครับ
ครับผม ผมว่ามัน อากาศดีสมชื่อได้พักอยู่ลม
แม่นครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งผากิ่วลม
มีลมกิ่วๆมาด้วยนะ
มื้อเช้าครับ ผมตื่นตั้งแต่ตีสี่เลยครับเพื่อที่มาเบิ้งอาทิตย์ขึ้นครับ
อ่า โอเคเลยครับ
สุดท้ายบ่ฮู้ว่าอาทิตย์มันขึ้นตอนไหน
อ่า
อ่าสำหรับนะครับแฟนเพจนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับในเพจของป๋าดม
ของอ่าครับผมแล้วก็อีสานพาจวดพาบอย
นะครับ ครับผม กาขอฝากฝากฝากช่องเพจป๋าบอยไทยบ้านอีสานพระจวดนะครับในอีกเพจหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับผม
สำหรับคลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ห่างคลิปหน้าว่ากันไหม
ครับผม อ่า
ครับผม
สวัสดีครับ
พอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับผม